อะไรที่ผลักดันให้อาจารย์มาเป็นอาจารย์สอน อาจารย์มีวิธีรับมือกับเด็กแบบนี้ยังไงบ้างหืมคำศัพท์ก็ท่องแล้ว อ่านก็อ่านแล้ว ขยันก็ขยันแล้ว แต่คะแนนเนี่ยอยู่ที่เดิม สรุปแล้วมีปัญหาอะไร
ถูกต้อง
ขยันผิดที่ไหม
ใช่ใช่นะครับ
เอออะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดี
แต่ว่าถ้ามาเรียนที่เอมนี่ขยันถูกที่ใช่ไหม <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ใช่
Beyond the Test นะครับ เป็นพื้นที่ของทางสถาบันเอมนะครับ
ว้าว
ว่าวันนี้เป็น อี พี แรก เชิญกูรู
โอ้โห
ทางด้านภาษาอังกฤษ
สวัสดีนะครับ อาจารย์ อ.Saran นาทสิรินะครับ เรียกว่าอยู่กับเอมส์มาเนี่ยก็ ยี่สิบห้า
รู้
ปีแล้วนะ
โหสองทศวรรษนานมาก
ใช่ โอ้นั่นนั่นนั่นจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องขอเรียนก่อนเลยนะครับว่าก็คงเป็นคอนเซปต์เดียวกับรายการนี้คือ Beyond the Test ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ การศึกษาตอนแรกที่เรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้โฟกัสในเรื่องการเรียนในเชิงของที่เป็นแบบว่า teaching career โดยตรง แต่ว่าเรียนด้าน business นะครับ แล้วก็ไปจบ เอ็ม บี เอ ที่อเมริกานะครับ เป็นสายของ business สายของ international เรียกว่า stuff ทั้งหมดเลยนะครับ
คนละเรื่องกับกับอาชีพที่ทำปัจจุบัน
คนละเรื่องเลย แต่ว่าก็เพราะการที่เรา beyond the test uh beyond ไอตัว scope ตรงนี้นะครับทำให้เราได้เห็นแบบว่าเขาเรียกว่า real world situation ได้เห็นความสำคัญที่ต้องใช้ภาษา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
อืม
และพอเราทำเรื่องเกี่ยวกับการเรียกว่า import export ในเรื่องของพวก
ครับ
wood plank นะครับก็คือไม้เนี่ยนะครับไม้ต่างๆเนี่ย
อ่า
เราก็จะเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษในเรื่องของเขาเรียกว่า แอล ซี letter of credit ในการทำเรื่อง business transaction นะครับที่เป็นการพูดคุยซึ่งเห็นเลยว่าตัวภาษาอังกฤษเนี่ยมันสำคัญ
อะไรที่ผลักดันให้อาจารย์มาเป็นอาจารย์สอน
โอ้โห จุดนี้นะ ต้องบอกเลยมันเริ่มที่ตึกนี้เลยนะครับตึกที่เป็นที่ตั้งของ
เริ่ม
AIMS เนี่ยก็คือ the Bangkok Bank Building
อ่า
ก็สาขาสยามสแควร์เนื่องจากว่าเราเนี่ยทำ business transactions กับธนาคาร ซึ่งอยู่ที่ first floor ชั้นล่าง ก็มาทำเรื่อง transaction เกี่ยวกับ business ต่างๆ ทีนี้เนี่ย
อ่า
ท่านผู้จัดการในตอนนั้นเนี่ยรู้จักกับสถาบัน AIMS ท่านก็บอกว่าไม่สนใจลองมาสอนที่ข้างบนดูเหรอเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเห็นอยากให้เราเป็นเป็นเป็นติวเตอร์
อ๋อ
เขามองว่าการทำเรื่องการสอนเนี่ย เราจะไม่ต้อง stress ไม่ต้องมีเรื่อง stress มากกับทำ business นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีอาจจะเป็นไมเกรนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมากเลย คือคุณแม่เชื่อเรื่องของ astrology คือเรื่องของคล้ายๆว่าโหราศาสตร์ก็บอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยควรจะเป็นครู
ครับ อ่า
คุณแม่ก็เลยเอาจุดนี้มาอ้างว่าเราเกิดวันพฤหัสควรจะเป็นครู และถึงวันนี้นะครับก็ ยี่สิบห้า ปีนะครับที่ไม่ได้ออกไปเลย นี่คือจุดเริ่มต้น
โหยี่สิบห้าปีนานนานมาก
ยี่สิบห้าปี plus นะครับเอ่อ plus นะครับ
ครับเท่าที่ฟังอาจารย์พูดมาก็อ่าอาจารย์ก็จะมีน้องที่จากโรงเรียนอินเตอร์แล้วก็จากโรงเรียนไทย
ใช่ครับ
ซึ่ง character ก็น่าจะต่างกันก็เข้าใจว่าอาจารย์น่าจะเจอเด็กที่มีความหลากหลายเด็กบางคนก็จะขยันมากเก่งมาก
แน่นอน มาก
genius มาก อาจารย์มีวิธีรับมือกับเด็กแบบนี้ยังไงบ้างครับ
เราอย่าเรียกว่ารับมือเลยเราใช้คำว่าเราจะ blend in นะนะครับกับเด็กๆอย่างไร
อ่า
ยิ่งตอนนี้นะครับ ยิ่งอายุเรามากขึ้น มันจะมี gap ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกถูกครับ
จุดหนึ่งที่อยากแชร์เลยนะครับ ก็คือว่ายิ่งเราเนี่ยไม่มีลูก เราจะรักหลานเป็นพิเศษ ดังนั้นเด็กที่เข้ามาทุกคนเนี่ย
อ่า
เรารู้สึกว่าเราเหมือนมีหลาน แล้วส่วนใหญ่เป็นคนตามใจหลาน ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการรับมือคือ เราต้องขอใช้คำภาษาโบราณว่าอกเขาอกเรา หรือเรียกว่า
อ๋อ โอเค
um, like uh, a sense of empathy นะครับก็คือว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยเรียน แต่เราอาจจะ smart แล้วเราก็มีโดดเรียนบ้าง มีคิดนอกกรอบบ้างนะครับ พอเรามาเจอเด็กที่มาเรียนที่ AIMS เนี่ยมาจากทั้งระบบ typical Thai schools นะครับ แล้วก็เป็นพวก international schools ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าเขาจะมาจากที่ไหนเขาก็คือเด็กคือลูกคือหลาน
อ่า
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยลองลองลองเอาหัวใจเราไปใส่ในตัวเขาอะว่าอายุเขาเท่านี้แล้วตอนที่เราอายุเท่าเขาเนี่ยเราเป็นยังไง
อ๋อ
บางครั้งเขาดีกว่าเราตั้งหลายจุด พอเราทำความรู้สึกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เราอย่าไปกดดันเขา แต่เราเนี่ยให้เรา make friend อ่า make make friends กับพวกเขา
อืม
แล้วเราก็ลองมาคุยกับเขาดูว่าโอเค เขาต้องการอะไร พอเราทำแบบนี้กับเขาเนี่ยเขาก็เปิดใจกับเรา เราก็เปิดใจกับเขา มันก็กลายเป็นว่ามันมีคล้ายๆว่า common interest เหมือนกัน มันมี friendship เป็นตัวช่วยนะครับ มันก็เลยทำให้การเรียนการสอนค่อนข้างดีขึ้นเยอะนะครับ
ผมผมชอบ mindset ของอาจารย์มากนะก็คือว่าทำยังไงอ่ะจะเข้าถึงเด็กให้ได้ก่อนแล้วก็หาวิธีช่วยเหลือเด็กอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ขอบคุณครับ ใช่ ก็ if I were you ใช้คอนเซ็ปต์ if I if I were you what would I do นะครับประมาณนี้
เออ มันต้องมีเมตตาธรรมที่สูงมาก
ถูกต้อง
<laughs> ต้องเป็นหลวงพ่อนะเออที่ที่เอมเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็น tutoring school ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็จะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อม ระหว่างเด็ก high school ไปจนถึงมหาวิทยาลัยอย่างเนี้ยครับ
ถูกต้องครับ
เด็กเวลาเข้ามาที่เอมเนี่ยโดยมากก็จะมาติวเพื่อสอบแล้วเอาคะแนนไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งหลักๆแล้วถ้ามาที่เอมเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัวมั้งอาจารย์น่าจะทราบ ก็คือตัว เอส เอ ที แล้วก็ตัว ไอ เอลส์ เนื่องจากว่า เอส เอ ที อะครับน้องบางคนว่าหืมคำศัพท์ก็ท่องแล้ว อ่านก็อ่านแล้ว ขยันก็ขยันแล้ว แต่คะแนนเนี่ยอยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมถามนิดหนึ่งว่าน้องๆที่มาเรียนกับอาจารย์เนี่ยเขามักจะมีความผิดพลาดหรือเข้าใจผิด เรื่องไหนบ้าง เกี่ยวกับการทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษของ เอส เอ ที อะครับ
ถ้าเป็นด้าน reading เนี่ยแล้วนะครับก็จะมี สอง จุดหลักๆนะครับ คือหนึ่งเนี่ย น้องอ่านเร็วจริง น้องอ่านครบจริง แต่อ่านแล้วไม่เข้าหัว
ฮะ ไปไหนอะนะ
เพราะว่าเพราะว่าเน้นแต่อ่านไม่เน้น extract
อ่า
คือไม่รู้จักการสกัด keywords
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะถ้าเราไม่รู้จักการสกัด keywords เนี่ยเหมือนเรานั่งตาเบลอๆเราดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วดูแบบเบลอๆดูเหมือนแบบง่วงๆมึนๆนะครับ
ใจลอยมากเลย
อ่ามันใช่ใช่ก็เรียกว่าอ่านะครับ
<laughs> ใจลอยไปที่เอม
mind wandering ไปเลยนะครับ ก็เรียกว่าคือมันมันเลยเลยไม่เข้าหัวในจุดที่หนึ่ง
ครับ
พอไม่เข้าหัวแล้วก็ต้องกลับมาอ่านซ้ำทำให้เสียเวลาพอเสียเวลาปุ๊บก็
อ่า
rush ตัวเองในการทำข้อสอบก็จะทำให้การตัด choices เนี่ยผิดพลาด นี่คือจุดที่หนึ่งจุดที่สองคือเรื่องของคำศัพท์ ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคำศัพท์เนี่ยมันสำคัญแต่เราบอกว่าเราท่องศัพท์แล้วท่องมา หนึ่งพัน ตัว ท่องมา ห้าร้อย ตัว ใช่ครับ อันนั้นท่องแบบว่าฝืนทานเข้าไป ท่องแบบว่าจำเป็นต้องท่องแต่ไม่มีไม่มีเขาเรียก
อืม
gimmicks นะครับ หรือว่า tips and tricks ในการที่จะหาทางที่จะเล่นกับคำศัพท์ใช้คำว่าเล่นนะครับ
โอเคฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยเรามาทำข้อสอบกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสอนวิธีการตัด choice ของคำศัพท์ ในกรณีที่เด็กรู้ศัพท์บางตัว แต่มันไม่ใช่ว่าทุกข้อเด็กจะรู้บางตัว บางข้อเด็กแบบ turn blank เลย คือเขาไม่รู้เลย
ครับ
เราจะทำยังไง เราอย่าไปแก้ผิดจุดที่ตัวข้อสอบ เราต้องแก้โดยการให้เขาเนี่ยพร้อมที่จะ absorb คำศัพท์ ไว้กับตัวเขาอย่างแบบว่า friendly
อืม
คือเขาต้องเป็นมิตรกับคำศัพท์
ครับ
เราก็จะมีเทคนิคที่เรียกว่า mnemonics หรือว่า mnemo vocab ซึ่งเอมใช้มานานมากแล้วนะครับ
ครับ
คือหา tips and trick ง่ายๆ ให้เขามีวิธีการท่องจำคำศัพท์แบบนั้น โดยที่ไม่ต้องไปอิงเกี่ยวกับเรื่องของ academic
อืม
ยกตัวอย่างเช่นคำว่า abridge A B R I นะครับ
a bridge
abridge ที่แปลว่าสะพานนะครับ bridge นะ B R I D G E เนี่ยนะครับ
ฮะ
abridge เนี่ยเด็กก็ไม่รู้คำว่า abridge แปลว่าอะไรนะครับแต่ถ้าเราทราบถ้าเราทราบนะครับว่า
แต่รู้สะพาน
abridge เนี่ย bridge แปลว่าสะพานเนี่ยสะพานมันเชื่อมให้สองฝั่งเนี่ยเข้าหากันใกล้นั้น abridge แปลว่า shorten เห็นไหมครับแปลว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าการท่องศัพท์ไม่ยากนัก
อืม สนุกด้วยนะอาจารย์ใช่ไหม
ก็เขาสามารถเขาเรียกว่า create ได้เอง เพราะแต่ละคนจะมี personal story ที่ไม่เหมือนกัน
อ่า
เขาก็จะเอาตัว personal story เนี่ยมาประกบในการเรียนในการทำเรื่องศัพท์
ครับ
ถ้าเขาทำแบบนี้ได้เนี่ยโดยหลัก logic แล้วเนี่ยพอเขาสะสมศัพท์ได้เรื่อยๆ แล้วเขานึกได้เร็ว เวลาเขาไปเจอในข้อสอบเนี่ยต่อให้เขาเนี่ยแปลออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับเขามีสะสมมาเยอะโอกาสที่เขาทำข้อสอบได้ถูกต้องนะก็จะมีมากขึ้น เราต้องให้น้องเนี่ยท่องแบบไม่ท่อง ก็คือเหมือนกับว่ามีเล่นไปตลอดเวลาเจอคำนี้ก็อยากจะนึกคำตลกไปประกบแล้วก็จำศัพท์ได้ อันนี้คือเรื่องของคำศัพท์นะครับ
ทีนี้เอ่อเข้ามหาลัยกันเหมือนที่พูดไปตะกี้ครับก็คือใช้คะแนน เอส เอ ที เป็นหลักเนาะอืมถามนิดหนึ่งอาจารย์
ครับ
ไอ้ section เนี่ยภาษาอังกฤษของ เอส เอ ที เอาเข้าจริงๆแหละเขาพยายามจะวัดอะไรจากตัวผู้เข้าสอบอะฮะ
โดย nature ของวิชาเอ่อ เอส เอ ที จะวัดเรื่องของ critical thinking
อ่า
คือการใช้ judgment
ไม่ใช่ภาษาอย่างเดียว
อันนี้แหละเป็นเรื่องของ quick witted
ครับ
คือเขาเรียกว่าหัวไว
อ่า
จะเป็นสายที่เรียกว่าเน้นของการมี analytical skill
อ่าวัดวิธีคิด
มีการใช้ ใช่ มีการที่แบบว่า cunning เล็กๆ คือฉลาดแกมโกงนิดๆนะครับ
อ่า
คือพูดง่ายๆว่าไม่จำเป็นต้องเป็น bookworm หนอนหนังสือก็สามารถที่จะ crack วิชาเหล่านี้ได้ ถ้าเรามีการที่เรียกว่าเป็นคนที่ be observant ก็คือเป็นคนที่ฉลาดในการมอง เอส เอ ที สอนตรงนี้
อ่า
ให้มีการ analyze ให้มีการ being quick witted ให้มีการใช้ judgment แล้วค่อย comprehend คือเข้าใจที่หลัง
ถ้าจะถึงถ้าจะถึงจุดนั้นได้เนี่ยภาษาการอ่านจะต้องดีด้วยไหมอาจารย์
ต้องเล่นเป็น เล่นเป็น
คือยังไงนะ
ต้อง play with
play with
play with ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่แบบว่าเอ่อ study แบบ deep down เช่นเขาให้ชื่อที่ยากมา
ต้องไปเล่นกับมันไหมหรือว่าปล่อย
จะไปอ่าน เล่นสิก็คือก็คือเล่นกับมันว่าอ๋อนั่นแหละหลอกเราได้ชื่อที่ยากแต่ก็ไม่มีใครเคยถามนะว่าชื่อนี้แปลว่าอะไร
อ๋อ เออก็จริง
เออนั่นเราก็ ignore เรื่องชื่อไปเลย หรือเรื่องปีพศไอ้คศของภาษาอังกฤษต้องเรียกเป็นคศหนึ่งเก้าแปดเก้า สองพันยี่สิบห้าเนี่ยโอกาสน้อยมากที่จะถามว่าเรื่องนี้เกิดเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นพวกปีต่างๆ และชื่อต่างๆเนี่ยเราอาจจะ ignore ข้ามไปได้เนี่ยรู้จักวิธีเล่น
อ่า
พอเราเล่นเป็นปุ๊บเนี่ย burden หรือภาระที่เราจะรับมันจะน้อยลง เราจะรู้สึกว่าอ่านเรื่องนี้มันอ่านการ์ตูนอ่านการ์ตูนที่อ่านปุ๊บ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 เลยนะครับอ่านกระโดดกระโดดกระโดดแต่รู้เรื่อง เอส เอ ที ก็ประมาณนั้น
สรุปก็คือ เอส เอ ที ภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่วัดการอ่านอย่างเดียวเป็นวัดวิธีคิด
ถูก
ถูกต้องไหมครับ
ถูก
ในห่วงเวลาที่เขาให้มาจำกัดมาก
ใช่ ใช่ใช่ มันเป็น natural ability ที่เราต้องทำ คือใช้ natural ability ในเชิงความรู้
ๆครับ
ถ้าชื่อของเขาแปลแบบไทยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับซึ่งวิชาอื่นอย่างเช่น TOEFL เนี่ยก็เป็นวิชาที่ดีแล้วคนก็อาจจะไม่ค่อยทราบนะครับ ก็จะเป็นวัดเรื่อง comprehension reading ส่วน ไอ เอลส์ จะไปวัดเรื่องของการเก็บ details มากกว่า comprehension
เก็บ detail
เพราะ ไอ เอลส์ จะสั่งเลยว่าให้เลือกคำจากใน passage เท่านั้น
อ่า
เราไม่ต้องไป process อื่นๆต่อ แต่ละวิชาเขาจะมีเรื่องของเขาเรียกว่า characteristics ของเขานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตัว characteristic ของแต่ละวิชา เราก็จะแบบเรียกว่า blend in หรือว่าเป็นเพื่อนกับวิชานั้นๆได้ครับ
อ่า เอส เอ ที เอาจริง โอ้ยยากนะหนักอกหนักใจสำหรับน้องๆในชั้นมปลาย
ใช่
อันนี้บางทีผมเห็นน้องแล้วผมก็สงสารแทนเนี่ยไม่รวมถึงผู้ปกครองหรอกคือโหขยันขนาดนี้คะแนนไม่ขึ้นสักทีนู่นนี่นั่นแต่ก็เหมือนที่อาจารย์พูดตอนแรกกันนะก็ต้องไปดูว่าน้องสรุปแล้วมีปัญหาอะไร
ถูกต้อง
ขยันผิดที่ไหม
ใช่ใช่นะครับ
เอออะไรเงี้ยถ้ามาเรียนที่เอ็มนี่ขยันถูกที่ใช่ไหม <laughs>
ใช่